มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมๆกันนะครับ รูปร่างลักษณะนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับพระสมเด็จของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมก็คือเป็นองค์พระนะครับทรงอยู่เหนือสัตว์ต่างๆนะครับผมสำหรับเอกลักษณ์ของวัดน้อยสามัคคีธรรมนะครับผมก็จะทำเป็นรูปพยัคฆ์คาบดาบนะครับนี่ฮะในลักษณะของเสือขโจร แล้วก็คาบดาบไว้ในปากนะครับผมแล้วก็จะมีองค์พระนะครับผมประทับเหนือดอกบัวนะครับแล้วก็มีอักขระลายยันต์สี่ตัวนะครับผมเป็นพระยันต์ อากะนวินะครับผมเป็นพระคาถาหัว หัวใจ คนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับผมเป็นสุดยอดของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับผมตลอดจนถึง มีอำนาจเป็นตบะเดชะนะครับ เพื่อนๆดูเส้นสายรายละเอียดของพระรุ่นนี้นะครับผมมองด้วยตาเปล่าอาจจะธรรมดานะครับผมพอลงกล้องส่องขยายนะครับผมจะเห็นได้ว่าความละเอียดละออในการแกะพิมพ์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆดูรายละเอียดของเสือ เส้นขนของเสือหนวดเสือนะครับ มีความดุดันนะครับผมคาบดาบ ฟันทั้งสี่เขี้ยวนี่นะครับผมขบอยู่ในคมมีดนะครับแล้วก็ บริเวณปุยขนด้านล่างนะครับผมเส้นสายรายละเอียดนี่เรียกได้ว่าเก็บเม็ดได้ สวยสมบูรณ์มากนะครับเสือ มีทั้งหมดห้าเล็บนะครับผมเป็นเสือวิชานะครับผมมีตบะเดชะนะครับ นะฮะตลอดจนถึงใครที่อธิษฐานไปในทางเมตตามหานิยมนะครับผมหรือจะค้าขายหงายมือหน้าแห่งหนตำบลใดนะครับผมระลึกถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดจนถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมมีพระอาจารย์ดวงเด่นที่ประสิทธิ์ไว้ในพระเครื่องเป็นที่สุดนะครับผมพระรุ่นนี้นะครับผมนอกเหนือจากได้ดินมวลสารต่างๆศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่พระอาจารย์ต้อมได้รวบรวมแล้วก็ได้บรรจงนะครับผมสร้างขึ้นที่วัดท่าสะแบงนะครับผมเป็นดินท่าสะแบงนะครับถ้าใครที่อยู่ในสายศรัทธาของพระอาจารย์ต้อมจะเข้าใจดีนะครับผมว่าดินท่าสะแพงดินท่าท่าสะแบงนี่แพงที่สุดนะครับผมเพราะว่ากรรมวิธีในการจัดสร้างละเอียดละออมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับผมตลอดจนถึง พุทธาเทวาภิเษกนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ ขนาดขององค์พระนี่จะอยู่ที่ ความกว้างนะครับผมจะอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับส่วนสูงนี่จะอยู่ที่ สามเซนนะครับผมส่วนความหนานะครับจะอยู่ที่ ครึ่งเซนติเมตรนะครับผมประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก นะครับผมแล้วก็อาจจะมี ยันลักษณะของยันนะซ้อนนะครับผมแล้วก็ เป็นอักษรย่อ วนสนะครับผมย่อมาจากวัดน้อยสามัคคีธรรมนะครับผมแล้วก็มี serial number สำหรับองค์ที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆชมนะครับผม serial number อยู่ในลำดับที่ห้าหกเจ็ดนะครับ นี่ฮะ ด้านล่างนะครับจะมีการอุดผง ผงวิเศษต่างๆนะครับผมที่รวบรวมโดยพระอาจารย์ต้อมนะครับมีดินที่ แล้วก็ผงต่างๆนะครับผมที่ทำการพลีแล้วก็มีพิธีผาจิกรรมนะครับผมแล้วก็ตั้งธาตุหนุนธาตุนะครับพุทธาภิเษกกลับมาเป็นผงวิเศษใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อุดลงไปพร้อมกับองค์นี้นะครับอาจจะมีตะกรุดอยู่ด้วยกันหลากหลายโลหะนะครับที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นตะกรุดตัวท็อปเลยนะครับอักขระลายยันที่ไว้อยู่ในตะกรุดนี้ก็จะเป็นลายมือของ พระอาจารย์เด่นดวงเองนะครับผมเป็นตะกรุดทองคำมีตะกรุดเงินมีตะกรุดนาคนะครับมีตะกรุดทองแดงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตะกรุดตัวท็อปเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อหามวลสารนี่ สำหรับสีที่ออกมานะครับผมก็จะมีอยู่หลายเฉดสีด้วยกัน มีทั้งที่เป็นสีขาวนะครับสีดอกพิกุลแห้งนะครับสีน้ำตาลอ่อนสีอิฐใหม่นะครับผมหรือจะเป็น สีเทาสีดำนะครับผมหรืออาจจะมี สามสีในองค์เดียวนะครับผมสีทูโทนที่มี การเผาไหม้ที่ทำให้เกิดเป็นสองสีนะครับผมมีพุทธลักษณะสันฐานแตกต่างกันออกไปนะครับผมก็เป็นเสน่ห์ในการเล่นหาบูชานะครับแต่ว่าพุทธคุณที่มีอยู่ในองค์พระนี่ มีอยู่เท่าๆกันนะครับผมใครที่มีพระหรือวัตถุมงคลใดนี่ต้องลองอธิษฐานดูนะครับผมบางคน อาศัยกระแสเป็นพุทธพาณิชย์นะครับผมในการซื้อขายนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า เนื้อแท้ที่อยู่ภายในนะครับผมมี วาระจิตนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มวลสารวิเศษนี่ก็เป็นที่สถิตของเทพพรหมต่างๆความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจิตวิญญาณฝ่ายบวกนะครับผมที่ผู้อธิษฐานอธิษฐานพรลงไปนะครับผมถ้า วัตถุมงคลนั้นเป็นมงคลนะครับผมก็อาจจะมีเทวดาอารักษ์คอยอำนวยผลพรชัยให้นะครับ นี่ฮะ รูปลักษณะสวยงามนะครับผม พระอาจารย์เด่นดวงนี้ท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับผมที่ศึกษาธรรมในสายอีสานนะครับผมเคยศึกษาธรรมร่วมกันกับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับผมแต่ภายหลัง หลวงพ่อหรือพระอาจารย์นะครับผมได้ลาสิกขาไปปฏิบัติภารกิจทางโลกนะครับผมเมื่อ เสร็จเรียบร้อยท่านก็กลับมาอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมศึกษาพระเวทในสายเขมรต่ำนะครับผมในสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงฮะจดตลอดจนถึง ธรรมลาวต่างๆตลอดจนถึง วิชาคาถาอาคมโบราณนะครับผมที่มี ผู้กล่าวถึงน้อยนะครับผมพระอาจารย์ก็ได้ อนุรักษ์แล้วก็นำมาส่งข้อแก่ศิษยานุศิษย์นะครับนี่ก็จะเป็นอีกพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนึ่งนะครับผมที่ต่อไปนี่ จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับใน คลิปนี้นะครับผมผมโอบ้านสวนพระเครื่องก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ